ลักษณะบ้านแบบนี้ค่ะ อาจารย์ต้องแจ้งให้ทราบนะคะโดยทั่วกันค่ะเผื่อหลายๆคนกำลังจะซื้อบ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่หรือบ้านมือสองนะคะบ้านทุกบ้านค่ะเราสามารถที่จะจัดเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะแบบเบสิกหรือพื้นฐานได้สำหรับบ้านมือสองนะคะใครหลายๆคนค่ะเวลาซื้อบ้านต่อจากใครมาเราไม่รู้ประวัติว่าเป็นอย่างไรบางบ้านก็มีความล้มเหลวมาบางบ้านที่เราไปซื้อมาก็ผิดพลาดเช่น ล้มเจ๊งหรืออาจจะเป็นจะต้องขายนู่นนี่นั่นดังนั้นเวลาเรารับช่วงต่อเนี่ยค่ะเราจะต้องแก้เคล็ดก่อนไม่ได้หมายความว่าบ้านที่เราซื้อมือสองไม่ดีนะคะบอกเลยบ้านทุกบ้านดีหมดค่ะแต่เราปรับแก้กันนิดนึงค่ะก่อนเข้าอยู่สักเจ็ดวันนะคะให้เราหาสามสิ่งนี้อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะสิ่งแรกค่ะผงธูปจากวัดนะคะสักประมาณสามวัดก็ได้นำผงธูปทีละนิดค่ะมาผสมผสานกันนะคะแล้วนำผงธูปเนี่ยค่ะมาโรยไว้ตรงบริเวณรอบบ้านนะคะหรืออย่างที่สองค่ะนะคะน้ำมนต์สักสามวัดเจ็ดวัดก็ได้ค่ะผสมสิ่งต่างแล้วก็นำมาล้างบ้านนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะอย่างที่สามนะคะเขาเชื่อกันว่าการที่เราซื้อเม็ดเกลือค่ะที่เป็นเกลือเม็ดใหญ่ๆนะคะมาใส่ถ้วยไว้วางไว้กึ่งกลางนะคะเจ็ดวันก่อนเข้าอยู่เพื่อสลายพลังที่ไม่ดีนะคะที่สำคัญแนะนำอีกข้อหนึ่งค่ะหลังจากเราทำสามสิ่งนี้แล้วอีกเรื่องที่อาจารย์อยากให้ทำคือการทาสีใหม่นะคะการทาสีใหม่เปรียบเสมือนการเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่การเปลี่ยนเจ้าของใหม่การเปลี่ยนสิ่งต่างใหม่เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับบ้านและคนเข้าอยู่ค่ะนี่คือเคล็ดลับถ้าทำได้ถือว่าจะดีค่ะ
ฝากติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Facebook ตรวจดวงชะตาด้วยลายเซ็นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะ ฝากติดตามอาจารย์ทางช่อง YouTube นะคะ ช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยค่ะ